สวัสดีครับเฮียหมาพาล้มโต๊ะมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 เฮียคัดดีๆคัดเน้นๆ4คู่เช่นเคยมาฝากเพื่อนๆนะครับมีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับฟุตบอลเยอะเช่นเคยครับแต่เฮียคัดมาพิเศษพิเศษเลย4คู่คู่แรกครับอตาลันตาพบกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เตะคู่แรกเลยนะเตะตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะครับเตะตอน 6:30 น.คู่ที่2ครับโรม่าพบกับโตริโนตอน 3 ทุ่มตรง คู่ที่3ไบรตันพบกับแอสตันวิลล่าตอน 3 ทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับและคู่ดึกของวันนี้ครับฟูแล่มพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอน 5 ทุ่มครึ่ง วันนี้ดึงมา2ลีกนะครับดึงกาโชเทียซีเรียอามา2คู่แล้วก็ดึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมา2คู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับคู่แรกนะครับคู่ของอตาลันตาพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้อยู่ในกาโชซีเรียอาของอิตาลีนะครับเตะคู่แรกเตะแต่เย็นเลยครับ 6:30 นนะครับ ไปดู line up ความพร้อมทั้ง2ทีมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ อตาลันตานะครับเจ้าบ้านนะครับเล่น 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูยังคงใช้ฮวนมุสโซ กองหลังทั้ง3คนครับดาวิดลูอิสยืนกับทางด้านของเมริลเดมิลาวและอีกหนึ่งคนนะครับเป็นทางด้านของจิออจิโอสคาวินี ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับมิดฟิลด์4คนนะครับริมเส้นขวางขวาเนี่ยใช้ฮันเฮโบเย่ ขึ้นมาที่มิดฟิลด์คู่กลางครับเอเดสันซันโตสนะครับยืนกับทางด้านของเทอร์นคุมปิเนียและก็ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นโจคิมเมเล่ครับ มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ playmaker ใช้ทางด้านของมาริโอปาซาลิส คู่หน้านะครับ2คนเป็นยังคงเป็นนูบันซาบาต้ายืนกับอาเดโมล่าลุกแมนครับถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับอตาลันตาแล้วก็ฟอร์มก็ดีประมาณหนึ่งนะอตาลันตาเนี่ยไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับฤดูกาลนี้นะถือว่าสุดยอดนะหลังๆมาเนี่ยครับไปดู 3-5-2 ของอินเตอร์มิลานกันบ้างครับผู้รักษาประตูยังใช้อองเดโอนาน่าอยู่นะครับขึ้นมาที่กองหลังยืน3คนครับมิลานสกิเนียยืนกับทางด้านของฟรานเซสโกอาเซบี้ครับและอีกหนึ่งคนเป็นอลิซานโดบัสโตนี ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์5คนครับริมเส้นฝั่งขวานะครับใช้เดนเซลดุมฟรีนะครับ ทางด้านเป็นแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์นะตัวนี้ไปฟุตบอลโลกด้วยนะครับ ตัวกลางครับทำเกมอยู่3คนครับนิโคโลบาเรราครับเล่นกับทางด้านของฮาคันคันฮาโนกรูและอีกหนึ่งคนเป็นเฮลิกมาคิตายานครับตัวเก่าทีมชาติเอเมเนียยังอยู่นะครับ ริมเส้นฝั่งซ้ายครับใช้เฟเดริโกดิมาคาโกครับผมถือว่าตัวหลักเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ คู่หน้าครับยังคงเป็นเอดินเชโก้นะครับยืนกับทางด้านของเลาตาโรมาติเนสครับตัวทีมชาติอาร์เจนตินานะครับไปดูอันดับตารางคะแนนทั้งสองทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับปัจจุบันครับอตาลันตาอยู่ในอันดับ6ของตารางนะครับเล่นมา14เกมเนี่ยชนะ8เสมอ3แพ้3นะครับถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะ14เกมของอตาลันตาเนี่ยเก็บได้27คะแนนนะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานครับโหอันดับใกล้เคียงสูสีเลยทีเดียวครับอินเตอร์มิลานก็อยู่อันดับ5ของตารางนะครับเล่นมา14เกมฤดูกาลนี้ชนะ9แพ้5ครับถือว่าโอ้ เร้าใจเลยทีเดียวนะครับฟอร์มของอินเตอร์มิลานนะชนะก็ชนะเลยครับแพ้ก็แพ้ไปเลยนะไม่มีเสมอนะ14 เกมของอินเตอร์มิลานครับก็เก็บได้27 คะแนนนะครับทั้ง2ทีมมี27 คะแนนเท่ากันนะแต่ก็ ในอันดับตารางคะแนนก็จะต่างแค่ผลต่างประตูได้เสียแค่นั้นเองนะครับ ไปดูความเป็นทีมเหย้าทีมเยือนทั้ง2ทีมกันสักหน่อยแล้วกันครับอตาลันตาฤดูกาลนี้เล่นในลีกมา7เกมนะครับในบ้านชนะ3เสมอ2แพ้2นะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานเกมเยือนของเขาฤดูกาลนี้ใน7เกมเนี่ยชนะ3แพ้4นะก็ถือว่า ใกล้เคียงกันนะถือว่าใกล้เคียงกันนะอันดับตารางคะแนนก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไปดูสถิติการพบเจอกันทั้ง2ทีมมาสักเล็กน้อยแล้วกันครับ10เกมหลังสุดที่พบเจอกันมานะครับ เป็นอตาลันตาชนะได้เพียงแค่1เกมนะ เสมอ6แล้วก็เป็นอินเตอร์มิลานชนะ3นะครับถือว่าสถิตินี่ก็ค่อนข้างกินกันยากทีเดียวนะคู่นี้เหนียวแน่นหนักไปทางเสมอซะเยอะเลยครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้กันครับอตาลันตากับอินเตอร์มิลานนะครับแฮนดิแคปมันอยู่ที่แทบจะเสมอเสมอเหมือนกันนะหรือว่าแฮนดิแคปเนี่ยมันเหมือนจะเทไปทางทีมเยือนอินเตอร์มิลานยังไงไม่รู้นะครับที่ครึ่งลูกครับเดี๋ยวดูราคาที่เพื่อนๆเจอนะตรงนั้นอีกทีนะครับว่าไปทางไหนนะครับเพราะว่าตอนที่เฮียวิเคราะห์อยู่เนี่ยมันยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะราคาเนี่ยมันมาที่เสมอกับราคาเนี่ยมันไปอยู่ที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับต่อที่ปอนะ แต่ว่าเฮียมองอย่างนี้แหละนะคู่แรกครับจะเสมอหรือจะอินเตอร์มิลานต่อปอกันแล้วแต่เนี่ยเฮียไว้ใจความยังค่อนข้างเชื่อมั่นและไว้ใจความเป็นเจ้าบ้านของอตาลันตาอยู่ครับมั่นใจลึกๆนะครับว่านัดนี้อตาลันตาเจ้าบ้านไม่แพ้นะครับไม่แพ้แล้วก็มีโอกาสที่ลุ้นหนึ่งชนะเลยนะเฮียแอบมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดู สภาพทีมสภาพฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ยยังมองว่าอตาลันตาน่าจะกลับมาได้นะนัดนี้เกมในบ้านน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับคู่แรกนะครับเปิดหัวเฮียขอมองว่าอตาลันตาเจ้าบ้านไม่แพ้นะครับและมีโอกาสชนะด้วยนะครับ ไปดูคู่ที่2สำหรับวันนี้กันเลยครับคู่ที่2นะครับคู่ของโรม่านะครับพบกับโตริโน่นะครับผมโรม่ากับโตริโน่คู่นี้ตอน3ทุ่มตรงนะครับยังอยู่ในกาโชเซเรียอาของอิตาลีเช่นเคยนะครับไปดูความพร้อมทั้ง2ทีมมาสักเล็กน้อยแล้วกันครับ AS โรม่านะครับทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นลุยปาติซิโอนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสนะไปฟุตบอลโลกเลยนะสำหรับปาติซิโอนะครับขึ้นมาที่กองหลังทั้ง3คนครับ ยังคงเป็นเจียลูก้ามันชินียืนกับทางด้านของคริสสมอลลิงครับและอีกหนึ่งคนเป็นโรเจอร์ซิลวา ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์4คนนะครับมิดฟิลด์ริมเส้นทางด้านฝั่งขวาเนี่ยใช้ เซคิเซลิกครับ มิดฟิลด์คู่กลางนะยังคงเป็นไบอันคริสตันเต้ยืนกับทางด้านของโมฮัมเหม็ดกามาร่าในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นนิโคล่าเซลอฟสกี้ครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างนะครับใช้มิดฟิลด์ตัวปั้นเกม2คนนะครับนิโคโลซานิโอโลครับยืนกับทางด้านของคริสเตียนวาลปาโดในขณะที่หน้าเป้ายังคงเป็นแทมมี่อับบราฮัมนะครับ ไปดู 3-4-2-1 ของโตโน่ของโตริโน่ครับผมขออภัยมากโตโน่ซะแล้วตอนนี้โตโน่กำลังดังด้วยนะ <laughs> โตริโน่ครับผม 3-4-2-1 ของโตริโน่ครับผู้รักษาประตูยังคงใช้วันย่ามิเลนโควิชซาวิชอยู่นะครับขึ้นมาที่แผงกองหลัง4คนครับขออภัยครับกองหลัง3คนครับคอฟฟี่ซีซี่นะครับยืนกับทางด้านของอเล็กซานโดบอโจโนและอีกหนึ่งคนนะครับเป็นทางด้านของริคาโดโรดิเกส ไปดูกองกลางกันบ้างครับกองกลางนะครับอยู่ริมเส้นฝั่งขวานะใช้วินฟรีดซิงโก้ มิดฟิลด์คู่กลางนะครับเป็นคาโลลิเนตินะครับยืนกับทางด้านของซามูเอลลิชชีในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นวาเลนติโนลาซาโร มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม2คนนะยังคงเป็นนิโคล่าวลาซิตครับยืนกับทางด้านของอเล็กเซมิลันชุกในขณะที่หน้าเป้าเป็นปีเอโตรเปเลกรีครับก็ถือว่าพร้อมๆทั้งคู่นะครับไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันกันครับ AS โรม่านะครับอยู่ในอันดับ 7 ของตารางนะครับเล่นมา 14 เกมเนี่ยชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมี 26 คะแนนนะในขณะที่โตริโน่ครับอยู่อันดับค่อนข้างใกล้เคียงนะครับโตริโน่ในอันดับ 9 ของตารางครับ 14 เกมของโตริโน่เนี่ยชนะ 6 เสมอ 6 เสมอ 2 ครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 นะครับมี 20 คะแนนนะก็ถือว่าผลงานกลางๆเลยทีเดียวนะครับชนะแพ้เท่ากันเลยนะ ดูสถิติความเป็นทีมเหย้าทีมเยือนทั้งสองทีมมาสักหน่อยแล้วกันครับโรม่าครับฤดูกาลนี้ 6 เกมในบ้านชนะ 3 แพ้ 3 ครับโอ้โหเอาสักกลางๆเลยนะครับ ในขณะที่โตริโน่เนี่ยเล่น ทีมเยือนนะครับ 7 เกมเนี่ยชนะ 3 แพ้ 4 นะก็ถือว่าฟอร์มปัจจุบันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับรวมทั้งอันดับในลีกด้วยครับแต้มถึงจะต่างกันอยู่ 6 คะแนนก็จริงนะครับแต่ก็ ยังดูว่าอันดับตารางคะแนนค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับโตริโน่ถ้าทำผลงานได้ดีในเกมนี้ก็สามารถไล่ขึ้นมาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูฟอร์มหลังๆของทั้งสองทีมกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมสถิติการพบเจอกันมา 10 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นโรม่านะครับชนะได้ถึง 7 นะครับแล้วก็เป็นทีของโตริโน่3 เกมนะครับ ก็ถือว่าสถิติในโรม่าขี่อยู่หน่อยๆเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโรม่าชนะได้ไปกลับเลยนะชนะได้ทั้งทีมเหย้าทีมเยือนเลยนะ ไปดูแฮนดิแคปกันครับแฮนดิแคปคู่ของโรม่าพบกับโตริโน่นะครับแฮนดิแคปนะครับอยู่ที่เจ้าบ้านโรม่าต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่าประมาณพอดีพอดีคำครับได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ได้เปรียบฟอร์มการเล่นเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวต้อง ลุ้นราคาอีกหนึ่งทีนะครับว่าเพื่อนๆจะเจอราคาไหนครับก็มีโอกาสสูงที่มันจะไหลลงมาอยู่ที่ครึ่งลูกนะแต่ว่าเฮียมองอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจะครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกเนี่ยต่อเจ้าบ้านโรม่าไปได้เลยครับมั่นใจแน่ๆครับโรม่า1เม็ดมีนะครับมั่นใจว่าโรม่าชนะในนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2สำหรับวันนี้นะครับเฮียขอฝากต่อไปที่โรม่าได้เลยนะครับชนะแน่นอนนะครับไปที่คู่ที่3สำหรับวันนี้ครับคู่ของไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับเล่นกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะตอน 3 ทุ่มตรงนะครับไปดูความพร้อมทั้ง2ทีมมาสักเล็กน้อยเลยกันครับไบรตันนะครับยังคงเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นโรเบิร์ตซานเชสอยู่นะครับขึ้นมาที่แผงกองหลังทั้ง4คนครับปาสการโกลัสนะครับเล่นแบ็คขวาเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนยังคงเป็นอดัมเว็บสเตอร์ยืนกับลูอิสดังในขณะที่แบ็คซ้ายครับเป็นเปอร์วิสเอสตูปิยานครับ ขึ้นมาที่กองกลางทั้ง2คนนะครับกองกลางคุมจังหวะเกมนะครับเป็นมอยเซสไซเซโดเล่นกับทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโอ้โหตัวนี้ไปทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลโลกนะสำหรับแม็กอลิสเตอร์นะครับ ไปดูแผงเกมรุกครับตอนนี้กำลังเล่นดีกำลังครบเครื่องกันทีเดียวนะครับตัวหลักๆอยู่ครบเลยครับริมเส้นอย่างด้านฝั่งขวาเป็นโซโลมอนมาร์ชครับ กระชากอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นคาโอรุมิโตมะครับตอนนี้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างร้อนแรงมากทีเดียวนะครับสำหรับปีกตัวทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้นะครับ เป็น playmaker นะครับยังคงเป็นอดัมลาลาน่านะครับในขณะที่หน้าเป้าใช้เลอันโดทรอซาครับโอ้โหตัวหลักๆตัวฟอร์มดีๆอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะครับสำหรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ ขึ้นไปดูแอสตันวิลล่ากันบ้างครับ 4-2-2-2 ของแอสตันวิลล่านะครับ ผู้รักษาประตูยังเป็น เอมิเลียโน ดาติเนสครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ กองหลังทั้ง4คนครับแมตตี้แคชเล่นแบ็คขวาเซนเตอร์ฮาล์ฟยังคงเป็นเอสลีคอสซ่าครับยืนกับไทโรนมิงส์ในขณะที่แบ็คซ้ายเนี่ยเป็น ลูก้าดิลครับ กองกลางตัวรับ2คนนะครับเป็นเลโดเดดองเกิลยืนกับทางด้านของดักลาสเดอปาโลครับ มิดฟิลด์ตัวรุก2คนครับเจคอบแรมซี่นะครับเล่นกับเอมิเลโนบูเอนเตียครับในขณะที่กองหน้า2คนครับออลลี่วัตกินส์ยืนกับทางด้านของลีออนเบเล่ครับผมก็ถือว่าฟูกันทั้งคู่เลยนะไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันกันครับทั้ง2ทีมนะครับไบรตันเนี่ยอยู่ในอันดับ6ของตารางนะฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีครับขึ้นมาเกาะหัวตารางอย่างสง่าผ่าเผยเลยทีเดียวนะครับ ไบรตันเนี่ยเล่นฤดูกาลนี้มา13เกมครับชนะ6เสมอ3แพ้4นะครับเก็บได้21คะแนนนะครับในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่13ของตารางนะครับเล่นมา14เกมเนี่ยชนะ4เสมอ3แพ้7นะครับเก็บได้15คะแนนนะครับ ดูความเป็นทีมเหย้าทีมเยือนทั้ง2ทีมมาสักหน่อยแล้วกันนะครับไบรตันเนี่ยฤดูกาลนี้เล่นใน ลีกความเป็นเจ้าบ้านมา6เกมนะครับชนะ3เสมอ2แพ้1นะก็ถือว่าเหนียวแน่นประมาณนึงแล้วกันนะครับเกมในบ้านเนี่ยในขณะที่แอสตันวิลล่าครับเล่นเกมเยือนมา7เกมฤดูกาลนี้ไม่ชนะใครนะครับไม่ค่อยดีครับสถิติของวิลล่า เปลี่ยนเป็นชนะ เสมอ2ครับเป็นเสมอ2นะครับแพ้5นะครับไม่ชนะใครนะแอสตันวิลล่าเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ ไปดูสถิติการพบเจอกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ10เกมหลังสุดที่พบเจอกันมาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแพ้ทางนะไบรตันนะครับ ชนะได้เพียงแค่1เกมนะครับ เสมอกัน4เกมนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าชนะถึง5เกมนะโอ้โหถือว่าผูกขาดชนะนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ทั้ง แอสตันวิลล่านะครับชนะได้ทั้งไปกลับเลยนะถือว่าแอสตันวิลล่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างดีกว่านะครับเวลาที่พบเจอกันนะครับ ไปดูแฮนดิแคปกันครับแฮนดิแคปคู่นี้คู่ระหว่างไบรตันกับแอสตันวิลล่านะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ไบรตันต่อครึ่งลูกครับครึ่งลูกกลมๆเลยต่อได้วัดใจดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ครึ่งลูกแบบนี้เป็นราคาที่เฮียชอบซะด้วยครับเป็นราคาที่ซาดิสนิดนึงนะเฮียชอบตรงที่อยู่ทีมต่อเนี่ย ไม่ชนะก็เสียเต็ม ยิง1ลูกก็กินเต็มนะครับไม่ต้องไปควบไม่ต้องไปอะไรให้ต้องลุ้นนะครับ ในเมื่อไบรตันเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับฟอร์มการเล่นปัจจุบันด้วยตรงข้ามไบรตันไม่ได้จริงๆนะครับเฮียขอเชียร์ไปที่ไบรตันนะครับเจ้าบ้านนะครับครึ่งลูกชนะแอสตันวิลล่าได้แน่นอนนะครับคู่นี้แอบหวังแอบเชื่อลึกๆเลยกันครับเพราะว่าไบรตันตอนนี้ร้อนแรงทีเดียวนะฟอร์มไบรตันนะครับคู่ที่3เฮียฝากไว้ที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วกันนะครับไปดูคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับคู่ดึกคู่หลังสุดนะครับคู่เดียวเลยครับคู่ของฟูแล่มพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้แข่งตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูความพร้อมทั้ง2ทีมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับไปดู line up ของทั้ง2ทีมกันสักนิดแล้วกันนะครับฟูแล่มครับเล่น 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นแบรนด์เลโน ขึ้นมาที่กองหลัง4คนนะครับแบ็คขวาใช้บ๊อบบี้เลสครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนยังคงเป็นอิซาดียอฟยืนกับทิมรีมในขณะที่แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นแอนโทนีโรบินสันครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับมิดฟิลด์คุมจังหวะเกม2คนนะครับเจ้าปาลินญานะครับยืนกับทางด้านของนาธาเนียนชาโลบาครับ เกมลุกนะครับในแผงมิดฟิลด์ทั้ง3คนครับแฮร์รี่วิลสันนะครับกระชากอยู่ทางด้านฝั่งขวาวิลเลียนนะครับตัวเก๋าชาวบราซิลนะครับกระชากฝั่งซ้ายครับเพย์เมเกอร์ยังคงเป็นแอเดียสเปเรล่าอยู่นะครับในขณะที่หน้าเป้าเป็นทางด้านของคาร์ลอสวีนิซิอุสอาเวสครับผม ไปดู 4-2-3-1 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาเบต DKR ครับดึงทางด้านของวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับไปเล่นทางด้านแบ็คขวาก่อนนะครับเป็นการ แก้ไขปัญหาชั่วคราวไปก่อนนะครับลินเดเลิฟอยู่ทางด้านแบ็คขวานะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟยังคงใช้แฮร์รี่แม็กควายนะครับยืนกับลิซานโดมาติเนสนะครับเพราะว่าราฟาเอลวารานเจ็บยาวๆนะแบ็คซ้ายยังคงเป็นลูกชอครับเล่นดีทีเดียวครับสำหรับลูกชอไปฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะ ไปดูแผงมิดฟิลด์คุมจังหวะเกมทั้ง2คนครับกาซิเมโร่นะครับยืนกับทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนนะครับโอ้ชุดนี้ไปบอลโลกทั้งหมดเลยนะ เกมลุกครับมาคัสแรดฟอร์ดครับเกมนี้น่าจะกระชากอยู่ทางด้านริมเส้นฝั่งขวานะครับ และในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับต้องเป็นไอ้หนูอาเลฮันโดกานาโชแน่นอนครับฟอร์มดีมากๆนะครับแทบจะยึดตัวจริงได้แล้วนะสำหรับกานาโชนะครับเพย์เมเกอร์ยังคงเป็นบรูโน่แฟร์นันเดสครับในขณะที่หน้าเป้านะตอนนี้การจะใช้อองโทนี่มาเซียลนะครับ จะพักคริสเตียโนโรนัลโดบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูว่า ทางด้านของเอริกเทนฮากจะใช้ใครมาเล่นหน้าเป้านะครับ ไปดู อันดับตารางคะแนนปัจจุบันนะครับฟูแล่มเนี่ยอยู่ในอันดับ 9 ของตารางครับหลังๆก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมานะครับ14 เกมของฟูแล่มในฤดูกาลนี้ครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับมี 19 คะแนน ถือว่าทำผลงานเกาะกลางตารางและอย่างน่าภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟูแล่มนะ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่ในอันดับ 5 ของตารางนะครับ13 เกมของแมนยูเนี่ยชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมี 23 คะแนนนะครับ ไปดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนทั้ง 2 ทีมกันดีกว่าครับฟูแล่ม ฤดูกาลนี้เล่นในบ้านมา 7 เกมชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 นะโอ้โหถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกมในบ้านของฟูแล่มนะครับในขณะที่เกมเยือนของแมนยูครับ7 เกมฤดูกาลนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นกลางๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของแมนยูนะครับ ไปดูสถิติการพบเจอกันมา 10 เกมล่าสุดครับอ๋อ10 เกมล่าสุดสถิติคู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าฟูลแลมไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับเสมอกัน 2 เกมครับและเป็นแมนยูเนี่ยสามารถชนะได้ถึง 8 เกมนะครับถือว่าสถิติเนี่ยค่อนข้างขี่เลยทีเดียวนะสำหรับแมนยูนะครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้ครับแฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่แมนยูนะครับแมนยูอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับหรือว่า อาจจะเป็นครึ่งควบลูกก็ได้นะอาจจะไหลไหมครับเดี๋ยวต้องลองดูว่าราคาที่เพื่อนๆเจอนะครับว่าจะอยู่ที่ราคาไหนครับไม่ครึ่งลูกก็ครึ่งควบลูกนะครับ แต่ในเมื่อครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็แล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้สิเฮียแอบเชียร์แมนยูเล็กๆนะครับเพราะรู้สึกว่าเวลาที่เล่นเป็นทีมเยือนหรือเวลาที่มีแฮนดิแคปดีๆเนี่ย แมนยูค่อนข้างฉกฉวยความได้เปรียบได้นะครับ คู่นี้ยังแอบมองลึกๆนะครับว่าจากสถิติที่พบเจอกันมาในแมนยูขี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเมื่อแมนยูต้องเน้นขนาดนี้ครับกับราคาครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกเนี่ยต่อแมนยูไปได้เลยครับมั่นใจว่านัดนี้แมนยูบุกไปชนะฟูแล่มได้นะครับอ่ะครบถ้วนทั้ง 4 คู่นะครับวันนี้นะครับเฮียขอสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกสักครั้งนะกันนะครับว่า 4 คู่นี้มียังไงกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับ 6:30 นนะอตาลันตาพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้อินเตอร์มิลานทีมเยือนเนี่ยน่าจะต่อปอนะครับขอฝากไว้ที่อตาลันตาเจ้าบ้านครับมั่นใจว่าอตาลันตาเจ้าบ้านไม่แพ้นะครับและมีโอกาสชนะได้ด้วยเหมือนกันนะครับคู่ที่2ครับโรม่านะครับพบกับโตริโน่นะครับตอน 3 ทุ่มตรงนะครับโรม่าต่อครึ่งควบลูกต่อโรม่าเจ้าบ้านไปได้เลยแล้วกันนะครับมั่นใจว่าโรม่าชนะได้แน่นอนครับ คู่ที่3ครับไบรตันพบกับแอสตันวิลล่านะครับตอน3ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับไบรตันต่อครึ่งลูกนะครับต่อไบรตันไปได้เลยครับตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับมั่นใจว่าไบรตันชนะได้ครับ ส่วนคู่ดึกของคืนนี้ครับฟูลแลมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอน5ทุ่มครึ่งนะครับแมนยูทีมเยือนต่อที่ครึ่งลูกนะครับหรือว่าครึ่งควบลูกกันแล้วแต่นะครับต่อแมนยูทีมเยือนไปได้เลยครับมั่นใจว่าแมนยูบุกมาชนะได้นะครับครบทั้ง4คู่เรียบร้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับเฮียหมาจะมีทัศนฟุตบอลดีๆในทุกๆวันมาฝากเช่นเคยนะครับจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับและฝากติดตามในทุกๆวันในต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Wow.